สุดยอด luxury car นะครับ กับรถตู้ เอ็ม พี วี นะโอ้ใหม่ๆเลยนี่ ฟิล์มยังไม่แกะเลย ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับคนขับเลยมีฉากกั้นกลางนะครับ อันนี้มาจากโรงงานเลยนะครับ
โอ้นี่มันมีจออันนี้ด้วยนะพี่นะ โอ้มันสุดยอดเลยนะ
วันนี้มาพบกับนะครับ สุดยอด luxury car นะครับ กับรถตู้ เอ็ม พี วี นะ เตยรู้ป่ะ มันสุดยอดยังไงนะ luxury car และไอ้ luxury เนี่ย ที่มันสุดยอดเลยอ่ะ
มันแพงไงก็มันแพงไงแล้วมันแพงแล้วมันต่างกันยังไงดีกว่า
อ้าว
อ่ามันมีอะไรดีทำไมมันแพงแล้วมันยี่ห้ออะไรเนี่ย
โอ้โห นี่นะ
มันโตโยต้าเหรอใช่ป่ะ
ไม่ใช่เนี่ย
ไม่ใช่เหรอ
มันคือ Lexus
โอ้
แอล เอ็ม สามร้อย เอช ที่แบบออกป้ายแดงอ่ะ เท่าไหร่วะ
หกล้านเจ็ดล้านป่ะ
เออ
โอ้โหแพงนะอ่ะไปดูกันไหม
ว้าว เออ ดีไหม
อ่ะไปพาไปดูดีกว่าไป
ไป คันนี้มีข้อพิเศษนะ เบาะสี่ตัวนะครับ ทำไมถึงเรียกว่า Luxury Car อยู่ในคราบของ เอ็ม พี วี ก็นี่ฮะ ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับคนขับเลย มีฉากกั้นกลางนะครับ อันนี้มาจากโรงงานเลยนะครับ
อ้าวไหนไงขอทำทรงขึ้นไปนั่งลองผมลองนั่งได้ไหมแพงเนี่ย
ได้นะพี่
แพงเท่าไหร่นะกี่ล้านนะซื้อซื้อใหม่อ่ะ
ซื้อใหม่น่าจะเจ็ดหกล้านห้าเจ็ดล้านอ่ะเขาตัวนี้มันสี่ที่นั่งไง
แล้วขอขอ ขอขอลองหน่อยนะขออ่ะลองนะนิดนิดนึงนะโอ้โหมันล้ำมากเลยนะอ่ะนั่งด้วยกันเดี๋ยวมา
อ่ะมาดิ เออ เออ
โอ้โหนี่มันมีจออันนี้ด้วยนะพี่นะโอ้มันสุดยอดเลยนะอันนี้กระจกกระจกนี่ผมมองข้างหน้าไม่เห็นนะทำยังไงดีอะ
นี่ไง นี่ปรับสีนี่ กดนี่ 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 นี่
โอ้โหโคตรล้ำเลย
เออ
อือหือ
คือไม่อยากให้คนคนขับเห็น
แล้วแล้วเกิดผมพาสาวๆมานั่งล่ะ
อ้าวก็ต้องปิดนี่ไง
อ๋อแล้วแล้วคนข้างหน้าได้ยินป่ะ
ปิดนี่ไง ไม่ได้ยิน
เอ้ยจริงดิ
เก็บเสียง
มีนี่ด้วยนะมีกระจกนะมันเป็นกระจกที่ล้ำนะไออย่างคันข้างๆผมนี่มีไหม
คันข้างๆน่าจะยังไม่มี
ยังไม่มีนะ
อ่า คันนี้เครื่องเสียง Mark and Levinson ปะหรืออ่านไง
มาร์คลีวินสัน
ใช่ปะ
น่าจะใช่นะอันนี้อันนี้อะไรตู้เย็นเหรอ
ตู้เย็น
เอ้ยมีตู้เย็นด้วยว่ะเฮ้ยเย็นจริงๆนะเนี่ย
ก็ตู้เย็นจริงๆนี่แหละ
เออไอปกติตู้เย็นในรถเนี่ยมันส่วนมากมันก็เย็นนิดๆหน่อยๆแต่นี่มันเหมือนตู้เย็นเนี่ยมันมีคอยเย็นเหมือนตู้เย็นแบบอันเล็กๆเลยนะ
เย็นนิดๆนะ
มันหรูนะมันโอ้โห
โอ้ก็ป้ายแดงต้องหกล้านห้าเจ็ดล้าน มันก็ธรรมดานะ
อืม นี่อะไรเนี่ยนี่ใส่อ๋อซีเออโอ้โหล้ำว่ะเครื่องเสียงก็ไม่ใช่ไก่กาเลยเนี่ยน่าจะหลายตังค์นะ
แผ่นซีดี อืม
เล็กซัสนะไม่ใช่โตต้านะ
เล็กซัสครับ
อ่าเล็กซัสโอ้แจ๋ว
นะยังมี warranty แบตเตอรี่เหลืออยู่นะครับคันนี้
หลังคงหลังคานี่มีครบเต็มหมดเลยพาไปดูข้างหน้าหน่อยไหมมันก็ไม่มันก็ล้ำเหมือนกันนะ
ใช่ อ่า อ่า
ไอไอคนช่วงคนขับเนี่ย
อ่าปะ
จอมผมผมเห็นแวบๆว่าจอมันใหญ่นะ
จอมันใหญ่กว่าแล้วว่ามีพาสแพดด้วย นี่มา นี่ฮะเครื่องเสียง Marks and Leeson นะรอบคันเห็นไหมครับเนี่ยดูจอดิเห็นปะ แล้วมันมีอะไรนะเต้ยตรงกลางเห็นปะมันมี touchpad
เออมันมีมันมีเหมือนอย่างพวกรถยุโรปรถอะไรอย่างนี้เลยนะเนี่ยมันเขี่ยๆได้นะชอบมากเลยพวงมาลัยก็สวยนะก็เป็นยี่ห้อ Lexus เลยนะพวงมาลัย
เขาเรียกว่ารถนักการเมืองรถผู้นำประเทศใช้เนาะให้แบบสมอ่ะด้วยความที่กันเสียงเวลาที่นั่งอยู่ในรถเนี่ยคนขับรถเนี่ยจะไม่ได้ยินอะไรถูกปะ
ทุกอย่างเป็นความลับ
เออ
ปรับนอนได้ไหม
ได้นะ
โอ้พอดีสองคนเลยเนาะ
เป็นไฟฟ้า
ไม่ต้องไปเยอะเลยเนาะ
เนี่ยดูเบาะดิเห็นไหมครับไม่ว่าจะลวดลายไม่ว่าจะอะไรเห็นไหมครับสวยงาม
โอ้นี่ก็เปิดได้ด้วยนะเนี่ย นี่มีโอ้โหรีโมทยังสวยเลยแจ๋วแจ๋วอ้าวของผมก็ไม่น้อยหน้านะ Vellfire ผมนี่ก็ option เต็มนะไอ้นั่นเครื่องเสียงอะไรนะ
Marks and Leeson ป่ะ
หกล้านเจ็ดล้าน Mark นะของผมนี่เอาพายชุดใหญ่มี
เออ
pop-up เด้งขึ้นเด้งลงด้วยเอาพาไปดูกันดีกว่า
นี่นี่มีกล้องรอบคันเหมือนกันนะ
กล้องผมก็รอบคันนะสามร้อยหกสิบเหมือนกันแต่ความจริงนะผมว่านะรถไซส์เนี่ย
อ่า
Vellfire หรือไอ้ที่ว่าเป็นเบาะอย่างเงี้ยฮะคนขับสบายนะอันนู้นนะผมลองนั่งแล้วมันก็สบายแหละแต่มันมันดันไม่ได้เพราะมันมีฉากมันใหญ่ไงอันนี้ฉากมันไม่มีพื้นที่มันเลยจะดูค่อนข้างเยอะเนาะ
ไม่อันเนี้ยเขาเรียกว่าเอาไว้สำหรับว่าขับเองก็ได้ไง
อ่ามีคนขับรถก็ได้
อ่า แต่อันนู้นมันต้องมีคนขับรถนะ
ใช่อันนู้นต้องมีคนขับรถ
มันต้องมีคนขับรถแต่พออย่างเงี้ยมันขับเองก็สบายนั่งก็สบายมันเป็นรถที่เขาเรียกว่าอะไรนะทุกบ้านต้องมี
ทุกบ้านต้องมี
เขาไม่อะไรว่าลูกหลานก็สะดวกเขาว่าคันนู้นนั่งได้ทั้งคนขับสี่คน
อ่ะนับแค่สองแล้วกันข้างหน้าอย่าไปนับนี่ข้างหลังอ่ะถ้าเกิดนับทุกซีทได้หก
หก
ข้างไม่แน่ได้มากกว่าด้วย
ได้เจ็ดได้เจ็ดตรงกลางนั่งได้อีกเขาก็เคยเค่ยนั่งไปไกลๆอยู่
อืม ใช อ่ะ
เคยนั่งไปนู่นเลยต่างจังหวัดไปเที่ยวนะคันนี้มันก็ไม่ไม่น้อยหน้าเนาะเขาว่าตัวนี้มันเป็นตัวท็อปที่มันเป็นไฮบริดนะครับไฮบริดเนี่ยขับสี่เนี่ยครับตัวท็อปนี่ฮะเรื่องเบาะมีเบาะร้อนอะไรอย่างเงี้ยครับมีไฟตรงนี้เหมือนกันเนาะ
ไม่น้อยหน้านะ ไม่น้อยหน้านะ อืมใช่ขับสี่นะคันนี้
ขับสี่ครับเขาเรียกว่า Toyota Vellfire
แต่ Vellfire ท็อปนะไม่ใช่ Vellfire ธรรมดา
ครับป้ายแดงก็เกือบสิบใกล้ก็เกือบสี่ล้านบาทครับไม่ได้แบบว่าออกห้างมาเหมือนตัวเบนซินล้วนที่มาสามล้านต้นตอนช่วงนู้นแต่ตรงนี้ออกเกือบสี่ล้านครับแล้วรถประวัติศูนย์ทุกระยะเช่นกัน
ดูข้างในหน่อยไหม
อ่าไปดิ
ได้นะผมว่ามันกว้างนะ นี่นี่ดูนะฮะ option
มันเหมือน first class เนอะ
นี่เลยฮะ มีเหมือนกัน
อืม
ครับก็สบายผมผมชอบเบาะนี้นะแต่เบาะนู้นผมก็ชอบนะ
เอาเบาะอันนู้นมันมันใหญ่กว่า
เออเบาะมันใหญ่แต่อันนี้ก็ไม่ใช่ก็ไม่ใช่ว่ามันเล็กนะ
แต่ว่ามันนั่งมันนั่งได้สองคนอืม
อันนี้ก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะอันนี้ก็ดีนะดีมากด้วยล่ะ
เนี่ยเบาะร้อนเบาะเย็นก็มีเขาว่าหนึ่งมันเป็นตัวปียี่สิบด้วยเหมือนกันทั้งคู่
อืม อื
นะครับคันนึงก็ปียี่สิบคันนี้ก็ปียี่สิบนะครับแตกต่างกันที่ว่าราคาและแบรนด์ดีกว่าเพราะว่าอย่างที่บอกว่า
อ่ะ
Lexus เนี่ยมันเป็นแบรนด์ high-end นะครับ
ก็ก็สรุปเลยนะถ้าเอาสุดมีคนขับรถ
ก็ ก็ Lexus
ไป Lexus ถ้าเอาสุดเหมือนกันแต่ไม่เท่าคันนู้นก็ Vellfire
Vellfire อ่ะแล้วคันนู้นเท่าไหร่นะ
สี่สองเก้า
ถูกที่สุดในตลาดแล้ว
อืม
กับเบาะสี่ที่นั่งนะครับไม่ได้หกที่นั่งนะสี่ที่นั่งถูกที่สุดแล้วเขาตั้งกันอยู่สี่เก้าเก้านะครับที่ Woody เก้าห้าเก้านะ
สี่สองเก้า
อ่าแล้วคันนี้ล่ะ
สองห้าเก้า
อืมปียี่สิบเหมือนกันทั้งคู่นะครับ
ยี่สิบแท้นะ
เป็นรุ่นคศยี่สิบแท้ทั้งคู่นะครับในแล้วเครื่องเสียงที่บอกว่าแจ๋วแจ๋วอ่ะ
ไอ้นี่ไงมี pop-up เดี๋ยว
อ้าวก็ไม่ทำไม่ให้ดูหน่อยล่ะเออ
อ่ะไปเดี๋ยวพาไปดู นี่นะฮะเอาพายทั้งชุดเวลาเราเปิดใช้งานเนี่ยมันจะเด้งขึ้นเด้งลง
อืม
เด้งขึ้นเด้งลงได้อ่ะส่วนนี่เลยนี่ก็เอาพาย
ในจอกลางเหรอโอ้โห โอ้โหใหม่ๆเลยนี่ ซีลยังไม่แกะเลย
อ่ามีอันนี้ก็ชุดใหญ่นะจอกลางเนี่ย
อ่าแล้วก็จอ
มีอะไร
Android ปะ
Android ฮะจอ Android
อ่าอืม
Android ก็ชุดใหญ่เหมือนกัน
คันนี้ก็จะมี option เต็มนะครับ Adaptive Cruise Control
เหมือน Adaptive นี่ใช่ที่แบบออกนอกเลนอะไรพวกนี้
อ่าใช่ไอที่
อ่ะมันเอ้ยมันจะมีตัวออกนอกเลนด้วยนะคันนี้ถ้าจำไม่ผิด
อันนี้อันนี้ดึงกลับใช่แล้วก็มี Adaptive ขับตามคันหน้าไง
อ่า option มันสุดมัน top สุดของเขาสุดตาราง
อ่าสุดแล้วใช่ใช่ประหยัดน้ำมันด้วยนะทั้งคู่เนี่ยประหยัดน้ำมันทั้งคู่เพราะว่าหนึ่งครับมันเป็นเครื่องไฮบริด
เหมือนกันไหม
มันเป็นระหว่างกลางเนาะ
เครื่องเหมือนกันไหม
เหมือนกันครับ
อ่าเหมือนกันปีเดียวกัน
ครับแต่ว่าอ่า
แต่อันนี้เครื่องเหมือนกันอันนี้ยี่ห้อโตโยต้าอันนู้นยี่ห้อเล็กซัส ก็อยู่ที่คุณเลือก
<laughs> อ่าทั้งสองคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้เต็มทั้งคู่นะครับ
เครดิตดีไม่ต้องใช้เงินเลย
ฟรีดาว อ่า
สักบาท
อ่าดอกเบี้ยสุดพิเศษด้วยครับเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้า ครับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาอยู่ติดต่อที่ไหน
วูดดี้เก้าห้าเก้า Goodcar
อ่า
เท่านั้น
อยู่ที่ไหน
รามอินทรากมสอง
ตรงข้ามห้างเดอะแจ๊สรามอินทรานะ
อ้าวโอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ